ตอนนี้ผมก็เผาผมก็ถลกออกมาแล้วนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้รังของมันเลยอยู่ข้างในทำเป็นดักแด้แบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมฉีกมันก่อน โอ้ยมีหนอนด้วยนี่ ตายไหม ตายนะครับเพราะว่าเผาให้สุกข้างในเลยครับเป็นอาหารปลาข้างในนี่ด้วยอ่ะท่านผู้ชมผมพลาดไปพลาดตรงไหนรู้ไหม คือ ผมหยอดทุกต้นแหละหยอดปูแดงทุกต้นแหละผมหยอดทุกรูทุกช่องอ่ะแต่ฝั่งด้านเนี้ยมันรกพอมันด้านรกผมขี้เกียจผมคิดว่าผมหยอดแล้วมันไปเจาะฝั่งที่เรายาไปไม่ถึงทางด้านนี้มันไปเจาะหาจุดอ่อนของเรา ก็คือทางด้านนี้มันเจาะเข้าไปตอนนี้ผมต้องถลก ทำความสะอาด ทุกต้นเลยนะครับเริ่มจากต้นนี้นะฮะท่านผู้ชม รกล้างมันเนี่ยเอาออกให้หมดนะครับไหนที่ไม่ดีเราด้านนี้ไม่ดีแล้วเนี่ยแมงกินเราก็ออกไปเลยครับเพราะบางทีไม่มีประโยชน์ที่พอมาแย่งสารอาหารกัน ถกออกไปเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย นะฮะ ผมปุ๋ย เอากาบออกให้หมดเนี่ยเราได้ดูรอบต้นเลยว่าด้วงมันเจาะตรงไหนเพราะบางทีเราหยอดยาจากปล่องข้างบนนี่ใช่ไหมฮะเห็นไหมรอยด้วงเจาะ เราเห็นว่าเฮ้ยด้วงมันเจาะข้างบนอย่างเดียว แล้วมันต้องลงไปข้างล่างเราหยอดยาแต่มันตายแต่ด้วงนะครับมันสามารถเจาะข้างๆได้ด้วยมันหาจุดอ่อนมุมนิ่มๆนะฮะมันเจาะข้างๆได้เพราะต้นนั้นมันเจาะข้างๆนี่พรุนเลย เราต้องทำตรงเนี้ย ให้สะอาดเลยเราจะได้เห็นคือเราต้องเห็นรอบๆต้นนะท่านผู้ชมนะฮะ เห็นรอบต้นว่า มันมาทางไหนได้บ้าง ไอ้ฝั่งน้ำเนี่ยมันหญ้ามันรกผมขี้เกียจเดี๋ยวร่วงตกน้ำก็เลยไม่ได้ดูฝั่งนี้มันก็เลยลอดข้างนี้เลย ต้นนู้นเป็นตัวอย่าง แล้วมันต้องมีอีกครับเพราะว่า ขุยๆเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวจะเอาต้นนี้แต่งให้ดู วันนี้ดูเสียชัดสายเปวิธีแต่งกล้วยมา เจอ เสียรัก แต่ยังไม่ใช่เสีย แต่งมะพร้าว นี่ อย่างนี้เลยนี่ โอ้นี่ขุยได้ไหมท่านผู้ชมนี่มันเจาะเรื่อยนั่นแหละเจาะเป็นรูเลย นะตอนนี้มันเจาะไปเจอยาที่ผมหยอดมันก็ตายมันก็เพน นะครับแต่ตอนนี้ต้องระวังข้างๆบ้างแล้ว ข้างๆนี่สำคัญ นะเนี่ย แล้วก็เกี่ยวๆเนี่ยก็ มีดผมก็ต้องระวังด้วยนะครับเกี่ยวเพลินก็ ระวังนิ้วด้วย เนี่ยแต่ง ให้งามเลย เนี่ยถกออกมาให้หมดให้มันสะอาดนะท่านผู้ชมแล้วก็เราก็ เอาโซนเนี้ยไปกองเผาตรงกลาง อย่าให้โดนใบมะพร้าวนะ เนี่ย ยากเลยนะ เนี่ยเอาให้ร่วงเลย แล้วก็ ทำความสะอาดโคนเสร็จ ก็มาอย่างนี้เลย ตรงกลางนี่ก็ได้นะ เอาไปกองเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากควันไฟ มันจะช่วยไล่ด้วงสาคูดีที่สุด นะครับมันก็จะกระจายละอองวันนี้มันด้วงมันยังไม่ทันเข้ามันเกาะ เจอไฟมันก็หนีแล้วครับมันรู้ว่าต้องเผาบ่อยๆนะครับกาบพวกนี้ที่เราตัดมานะ เนี่ยมากองเผาไม่ต้องกองใหญ่นะเดี๋ยวมันจะลามไปโดนใบเอาพอประมาณเอาประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้ ท่านผู้ชม เสียชัดเสียรัก <laughs> สวัสดีครับ